ให้สว่างแต่เจริญ
อายุ
อายุเก้าสิบสามปี
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายก็เดินเช้าๆแต่ก็ออกกำลังกายกัน
อืม
แบบแค่โรงพยาบาลก็ให้มั้ย
อืมทำตามโรงพยาบาลนะครับถึงกินกินข้าวได้ดีไหมครับ
กินได้
กินได้มั้งเช้าเช้ากินได้
เช้าเช้าก็กินโอวัลตินกินข้าวโอ๊ต
กินข้าวโอ๊ต
เพิ่งกินข้าวมาเดียวนี่
ซึ่ง อ๋อกินข้าว
กินข้าวโอ๊ตกินไรเสร็จแล้วก็กินหญ้า
อืมพักผ่อนวันวันละกี่ชั่วโมงได้ครับ
นะ
พักผ่อนวันกี่ชั่วโมงได้ครับ
อ๋อไม่ไม่แน่นอนซึ่งวันหนึ่งเราที่พักสองชั่วโมงแต่ก็ต่อมาก็เข้าพักแล้ว
กลางคืนนอนได้นอนรับไหมกลางคืน
นอนนอนไม่เคยหลับ
นอนไม่ค่อยรับนะแต่ก็ไม่ปลื้อ
นอนนะพอนอนสักคืนคืนมานี้พอเรารึกแต่รับไม่เคยหลับแล้ว
อืมมีความทุกข์ดีไหมชีวิต
อ่ะ
มีความทุกข์ดีไหมชีวิต
มีความทุกข์
เออซึ่งก็ทำไรมั่งวันวันทำไรมั่ง ทำไรมั่งวันวันทำไรมั่งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อ๋อกลับแบบไกล เป็นขายาด่ายาเลย
ใจดำทำลาย กว่าจะพบคนดี ใจพี่เลยผ่านการใช้ รอยช้ำจากใครต่อใคร ป้ายหัวใจให้มีสี มน บางครั้งบางหน อาจยังมีผู้คนนินทา ขุดความหลังที่ไม่เข้าท่า แววมาให้